สวัสดีครับ วันนี้มีรถ เข้ามาใหม่นะครับ อ่า คันนี้เป็นของ Honda ครับ เราเรียกว่า Zoomer X นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไมล์ดิจิตอล ก็ อ่า เป็นสีเหลืองดำนะครับ อ่า ยางหน้ายังใช้ได้อีกยาวครับ ดอกแน่นๆ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ภาษี หกเก้า นะครับ ดูยางหลังนะครับ ใช้ได้อีกยาว ภาษี หกเก้า เบาะไม่ขาด ระบบไฟติดครบ ล็อกคอได้นะครับ เครื่องเดิม โอเค ชุดสีถือว่าสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อย ก็คันนี้เขาไปใส่ เป็นกล่องไว้ใส่ของนะครับ ก็ เก็บของได้ ส่วนหนึ่งนะครับ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศ รุ่นนี้เป็นระบบสตาร์ทด้วยมอเตอร์เงียบหน่อยนะครับ แล้วก็มาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์ สองหมื่นสามพันหกร้อย โลนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงสตาร์ทกัน อ่า มีสตาร์ทแล้วนะครับ โอเค อ่า ระบบไฟหน้า ผมใส่สวิตช์เป็นแบบว่ามีที่ตัดดับไฟ เปิดไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ อ่า ไฟเบรกนะครับ ติดครบนะครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยครับ ใครที่หาใช้งานอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สองลองซีมอเตอร์ไซค์มือสองสมุทรปราการครับ